สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เบาๆโผล่หน้ามาให้เห็นกันเฉยๆ สักครู่มีแก๊ปมา เนี่ยกำลังจะออกไป หลั่นล้าอ่ะพูดตรงๆ เพราะวันนี้เบาๆถ้าเกิดสิ้นเดือนเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ไฟเด็กเท่าไหร่จะไม่ค่อยอัดตัวเลขนะฮะ ดูดิ อยู่ๆก็ส่งของมาให้กัน รู้ไหมอะไร <coughs> พวกคุณได้เห็นไปพร้อมกับผมเลย น้ำแข็งแห้ง พร้อมไอติม เนี่ยสี่ สี่ ถ้วยอ่ะเรียกงี้สี่ถ้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ โอ้โห ทำไงอะต่อละทีนี้ ทานสิครับ คงจะทานหนึ่งหนึ่งถ้วย แล้วอีกสี่เดี๋ยวคงให้คุณแม่ นะ คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านใกล้ๆกัน โอเค ขอบคุณมาก เนี่ย ถ้าเกิดไม่รู้จักไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่นะละลายเลยนะเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่างไอติมก็มาแล้ว มีอะไรอีกไหม จัดมารับได้ทุกสถานการณ์ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะทานของหวานกับผมชอบอยู่เหมือนกันนะ นอกจากของขมของคาวแล้วของหวานเนี่ย โปรดปราน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ